Project Approach เรื่องฟักทอง
โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ผู้บริหารโรงเรียนสว่างคูณวิทยา นางนุสราภรณ์ สว่างวงศ์ ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียน นายประยุทธ์ สว่างวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจิตรพร สมสร้าง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ มีการบริหารอย่างเป็นระบบบนพื้นฐานของความเป็นไทย มุ่งเน้นให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการศึกษาต่อเพื่อประกอบอาชีพ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สีประจำโรงเรียน ขาวแดง อัตลักษณ์โรงเรียน ยึดมั่นในความดี มีสัมมาคารวะ ครูประจำชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง นางขวัญเรือน สุขสาย
Project Approach เรื่องฟักทอง ระยะที่หนึ่ง เริ่มต้นโครงการ คุณครูพานักเรียนเรียนรู้นอกสถานที่ โดยนำนักเรียนไปสำรวจไร่สวนผสมโรงเรียนสว่างคูณวิทยา ครูนักเรียนร่วมกันสนทนาเลือกหัวข้อที่เด็กๆชอบและอยากเรียน
ระยะที่สอง ระยะพัฒนา นำคำถามมารวมประเด็นเพื่อวางแผนสืบค้นหาข้อมูล วางแผนกิจกรรมการสืบค้น วางแผนแหล่งการเรียนรู้ วางแผนสถานที่ทำงานภาคสนาม วิธีการสืบค้นหาคำตอบ สืบค้นหาจากสื่อของจริง สืบค้นหาห้องสมุดโรงเรียน มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ สืบค้นจากสื่ออินเทอร์เน็ต สืบค้นจากผู้ปกครอง กิจกรรมเด็กๆ ระบายสีภาพฟักทอง เด็กๆ ร่วมกันฉีกตัดปะรูปฟักทอง กิจกรรมศิลปะส่งเสริมพัฒนาการและความคิดสร้างสรรค์ ผลงานเด็กนักเรียน ฉีกตัดปะรูปฟักทอง กิจกรรมเด็กๆ การปั้นดินน้ำมันรูปฟักทอง กิจกรรมเด็กๆ ร่วมกันปลูกต้นฟักทอง เด็กๆ ช่วยกันรดน้ำต้นฟักทอง กิจกรรมชวนทำ เด็กๆ ร่วมกันทำของหวานบวชฟักทอง ประมวลภาพเด็กๆ การทำของหวานบวชฟักทอง กิจกรรมแปรรูปฟักทอง ฟักทองผัดไข่ ฟักทองเชื่อม ข้าวเกรียบฟักทอง ฟักทองสังขยา ฟักทองอบงา ประมวลภาพกิจกรรมนักเรียนทำหมวกฟักทอง ระยะที่ สาม ระยะสรุปโครงการ วางแผนจัดเตรียมสถานที่ในการจัดนิทรรศการ เรียนเชิญผู้ปกครองเข้าชมนิทรรศการ เด็กและครูร่วมกันนำร่องรอย ชิ้นงาน ผลงาน มาจัดวางสถานที่โดม โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ให้เรียบร้อยและสวยงาม เด็กๆ แบ่งหน้าที่กันในการนำเสนองาน
มีอะไรในกระมังดิน มีพลาสติกที่ใส่ นะคะเราเอาขวดที่ใช้แล้วมาใส่แล้วก็มีเมล็ดอะไร เมล็ดฟักทองวันนี้เราจะมาทำ Project Approach เรื่องอะไรคะ อ่าฟักทองมันลูกแบบไหนคะ อ่าลูกใหญ่ๆผิวเรียบหรือผิวขรุขระลูก อ่าเพราะฉะนั้นข้างในมันเป็นสีอะไรคะ อ่าก่อนที่มันจะมาเป็นผลนะคะมันจะต้องมีการปลูกนะคะปลูกก็คือใช้เมล็ดนี่คือเมล็ดนะคะ นี่คุณครูมีเมล็ดมาให้นี่นะคะนี่คือเมล็ดฟัก นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเอาดินไปใส่ในกระป๋องเสร็จแล้วเราก็จะช่วยกันปลูกนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการปลูกนะคะพร้อมไหมยังคะ อ่ายกมือหน่อยพร้อมแล้วโอเค เออโอเคค่ะ เดี๋ยว อ่ะ อ่ะส่งต่อลูกส่งต่อ เออ เออ